สวัสดีครับ ในช่วงนี้เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุบ่อยเหลือเกินนะครับ ทบทวนนิดหน่อยเริ่มจาก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ต่อมาเป็น f-35 Lightning ทู อันนี้ สอง ครั้งติดกันนะครับ แล้วก็มาถึง เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะเป็น f-15 Eagle อันนี้ตกที่อังกฤษนะครับ หลายคนนี่ค่อนข้างตกใจ แล้วก็นึกในใจว่าต่อไปจะเป็น F อะไรนะครับ และแล้วก็มาถึงครับ F-16 Fighting Falcon ลองฟังเรื่องราวดูก่อนนะครับ จากการรายงานของเว็บไซต์ Military News มี F-16 Fighting Falcon สอง ลำนะครับ บินต่ำบินวนรอบสนามบินในเมืองเมดิสันซึ่งอยู่ในรัฐวิสคอนซินนะครับ หลังจากที่มีสัญญาณความผิดปกติของเครื่องบินทำให้ต้องยกเลิกภารกิจทั้งหมดทีเดียวนะครับ นี้ตามคำแถลงของ Wisconsin Air National Guard นักบินนี่สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นักบินไม่ได้แจ้งภาวะฉุกเฉินแต่ว่าตัดสินใจที่จะนำเครื่องลงจอดนะครับ ตามคำกล่าวของโฆษกฝูงบินที่ หนึ่งหนึ่งห้า โดยนักบินได้ใช้เพดานบินต่ำบินวนรอบสนามบินนะครับ เพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยลดลงเพื่อความปลอดภัยในการลงจอดนั่นเองนะครับสำหรับน้ำมันของเครื่องบินก่อนขึ้นทำภารกิจหรือว่าทำการบินเนี่ยนักบินจะเป็นคนคำนวณนะครับว่าต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินต้องนำเครื่องลงจอดต้องปล่อยน้ำมันทิ้งก่อนนะครับหรือว่าบินวนใช้น้ำมันให้หมดไป หรือว่าให้เหลือน้ำมันในระดับที่ปลอดภัยในการลงจอดนะครับเพราะถ้าน้ำมันเหลือเยอะเนี่ยน้ำหนักมากการลงจอดจะอันตรายมากนะครับเครื่องบินโดยสารก็เหมือนกัน โดยเหตุการณ์ของ F-16 ในครั้งนี้อาการก็คือไฟหน้าจอห้องนักบินติดขึ้นแล้วดับไป นักบินนี้ไม่มั่นใจนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผิดปกติหรือเปล่าจึงวนกลับ โดยปกติฝูงบินนี้จะทำการฝึกซ้อมตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายของทุกวันนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้นักบินบินวนในระดับต่ำครับ แน่นอนว่าเกิดเสียงดังรบกวน มีการสอบถามเรื่องนี้ถึงกองทัพด้วยนะครับ ว่าทำไมมาฝึกบินในเขตที่อยู่อาศัยของประชาชนโดยผู้เกี่ยวข้องได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ให้ทราบนะครับ และบอกถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยโดยคำนึงถึงประชาชน มีประชาชนร้องเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยทำให้เกิดเสียงดัง เหนือที่อยู่อาศัยของพวกเขานะครับ แล้วบอกว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่มีความรับผิดชอบ โดยมีอดีตสสของรัฐนะครับ ซึ่งเป็นคนคัดค้านเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยบอกว่ามันน่ากลัวมากที่มีเครื่องบินที่มีปัญหาบินวนเวียนอยู่ในเขตชุมชนเป็นเวลานานเป็นชั่วโมงนะครับแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เครื่องบินของกองทัพไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แต่ว่าโดนด่ายับจากชาวบ้านนี่แหละครับข้อหาเสียงดังในเขตชุมชน โดยกองทัพมีแผนปลดประจำการ F-16 Fighting Falcon นะครับที่ใช้งานมานานแล้วเนี่ยแล้วเอา f-35 เข้ามาแทนแต่ก็ค่อยๆปลดไปทีละน้อยนะครับ สำหรับ F-16 ที่ปลดไปสหรัฐอเมริกามีเยอะมากแล้วก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการดัดแปลงเป็นโดรน คิว F-16 นี่แหละครับเพื่อเป็นเป้าในการซ้อมขีปนาวุธในการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนะครับเพื่อความสมจริงทั้งภาพและเสียงนั่นเองไม่สูญเปล่าแน่นอนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ F-16 ของสหรัฐอเมริกาใจหายใจคว่ำยังดีที่นำเครื่องลงจอดได้นะครับไม่ได้รับความเสียหายรอดไป